หมายเลขสองยิงเข้าไปได้นะครับนำไปเป็นสามประตูต่อสองนะ หมายเลขสองหมายเลขสิบสอง โอ้นะครับไม่เข้านะครับ สกอร์ยังสามประตูต่อสามเช่นเดิมนะครับ ยิงเข้าไปได้นะครับนำไปเป็นสี่ประตูต่อสาม
นั่น โอ้กูใส่มาสองคนแล้ว
หมายเลขแปดยิงเข้าไปได้นะครับตาม ยิงเข้าไปได้นะครับนำไปอีกครั้งนะครับ
ว่างับไปแล้ว
นู่นน่ะต้นหมากนู่นน่ะ
หมายเลขสิบสองของเทพศิรินทร์ยิงเข้าไปได้นะครับตามตีเสมอ โอ้ปฏิ
สึกไม่เข้า
โอ้โหนะครับยิงอย่างเหนือชั้นนะครับ ทำให้เทพศิรินทร์นำในเข้านะครับสรุปนะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ ชนะนะครับในการดวลจุดโทษไปหกประตู